และในช่วงนี้นะคะชวนคุณผู้ชมค่ะไปให้กำลังใจคุณแม่คนหนึ่งนะคะคือหลังจากที่สามีประสบอุบัติเหตุไม่สามารถช่วยทำมาหากินได้แล้วเนี่ยเธอก็ต้องทำงานคนเดียวดูแลทั้งสามีนะคะดูแลทั้งลูกที่พิการด้วยเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจเธอพร้อมกันในภานุรัจน์
อืม ครับ
ฟอร์ไลฟ์ ค่ะ
เมื่อเสาหลักของครอบครัวประสบอุบัติเหตุสมองกระทบกระเทือนจนไม่สามารถหาเลี้ยงทุกปากท้องได้เหมือนเดิมผู้เป็นแม่จึงต้องลุกขึ้นมาทำกินเลี้ยงลูกๆคนหนึ่งกำลังเรียนอีกคนพิการซ้ำซ้อนนอกนั้นก็แยกย้ายไปมีครอบครัวต่างมีภาระไม่ได้กลับมาช่วยเหลือทางบ้านอีก
สามีแต่ก่อนนี้เขาก็ช่วยเหลือครอบครัวแต่พอเขาได้รับบาดเหตุเขาก็เหมือนคนไม่เต็มไปเลย เขาไม่เคยช่วยเหลือครอบครัวเลยแม้แต่บาทเดียวจ้ะ ชีวิตลำบากมาก
ที่มันมีปัญหาก็คือลูกพิการ ไปทำกินก็ไม่ค่อยได้
อืม
เนื่องจากบางทีสามีไปทำกินก็ ไปทำงานเนี่ย วันสองวันก็หยุดเพราะไม่มีงานทำ
อืม
แม่ไปทำงานไกลไม่ได้ต้องดูแลลูกที่พิการตลอดเคยปล่อยไว้แค่ไม่นานลูกชักกัดลิ้นตัวเองจนเลือดกบปากจึงไม่กล้าไปไหนไกลอีกจำต้องยึดอาชีพเผาถ่านขายจะได้อยู่ใกล้ลูกแลกกับรายได้น้อยนิดเหนื่อยหนักแต่หากไม่สู้ลูกจะไม่มีกิน
แม่
ตอนนี้ได้แค่อาทิตย์ละสามลูกเท่านั้น
สามลูกลูกละประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบจ้ะ
ทั้งอาทิตย์อะนะ
จ้ะ
อืม
ต้องทนประหยัด เพราะว่า
ก็คือสามร้อยก็คือได้ประมาณสามร้อยกว่าบาท
จ้ะสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบต่ออาทิตย์
จ้ะ
และนี่คือที่คือที่เราทำเองได้แล้วก็ต้องใช้ในครอบครัวทั้งหมดเลย
ครอบครัวทั้งหมด
แล้วมันพอเหรอครับ
ไม่พอจ้ะ
อืม
ข้าวมีทั้งสองวัน อดมาตลอดมีมั่งอิ่มมั่งแต่จะต้องกันไว้ให้ลูกคนพิการกับคนเรียนกินจ้ะ
อืม
แม่ไม่ได้กินไม่เป็นไร ขอให้ลูกแม่ได้อิ่มก็พอนะจ๊ะ
เงินขายถ่านแค่หลักร้อยต่อสัปดาห์ไม่พอกินแม่ยอมอดให้ลูกได้อิ่มดีที่มีเบี้ยยังชีพคนพิการมาช่วยและยังมีหน่วยงานในพื้นที่แวะเวียนมาหยิบยื่นข้าวสารอาหารแห้งให้พอเป็นเสบียงได้บ้างไม่เช่นนั้นอาจถึงขั้นต้องเอาน้ำลูบท้องตอนนี้เริ่มถึงทางตันการแบกท่อนไม้หนักๆมาอย่างยาวนานทำให้มีปัญหาสุขภาพสะสมแถมไม้ที่จะใช้เผาถ่านก็หายากขึ้นทุกทีใจจริงอยากมีหนทางทำกินมากกว่านี้แต่ติดที่ไม่มีทุนรอน
แม่ไม่มีอาชีพอะไรเลยอยากจะได้ทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อจะแม่อยากจะค้าขายเพราะไม้
อยากค้าขาย
ไม้มันหายากแล้วจ้ะ
อืม
แล้วแม่ก็สุขภาพไม่ดีเป็นโรคเบาหวาน ความดันแล้วก็กระดูกทับเส้นจ้ะ
อยากขายอะไรครับ
แม่อยากขายกับข้าวจ้ะแม่ทำกับข้าวอร่อยจ้ะ
นี่คือแม่ยอดนักสู้ที่มีทั้งกำลังกาย มีแรงฮึดและมีฝีมือ แต่น่าเสียดายที่ขาดแคลนกำลังทรัพย์ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ กอบชัยยิ้มเชิงผู้สื่อข่าวจังหวัดกาญจนบุรีถ่ายภาพ ภานุรัจน์ฟอร์ไลฟ์ สวัสดีค่ะ
ยังไงพวกเราทีมงานเจ็ดสีช่วยชาวบ้านแล้วก็คุณผู้ชมขอส่งกำลังใจให้กับคุณแม่มากๆนะคะ สู้ๆค่ะ